สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นงานติดตั้ง แอร์อีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นแอร์ LG นะครับ เป็น LG เป็นรุ่นอะไรนะ เดี๋ยวนะ น่าจะเป็นรุ่นนี้ก่อน โมเดลไหนเนี่ย ไอ ซี อี หนึ่งสาม ตัวนี้นะครับ Dual Inverter ไอ ซี อี หนึ่งสาม เอ็ม ยู ตัวนี้ น่าจะเป็นโมเดลเก่านะครับ น่าจะเป็นโมเดล ไม่รู้เป็นโมเดลปีไหนนะครับ ตัวนี้เป็นเบอร์ห้า เป็นสติกเกอร์รุ่นใหม่อยู่นะครับ เป็นรุ่นนี้นะครับ เป็น เป็น ไอ ซี อี หนึ่งสาม เอ็ม ยู นะครับ ครับรุ่นนี้จะเป็นฟอยล์ร้อนนะครับ เอ้ย ฟอยล์ทองแดงนะครับ เขาจะทำมาเป็นบานแฟร์มาให้เรียบร้อยนะครับ แบบนี้นะครับ หุ้มมาแบบนี้นะครับ นี่ฮะ ตัวคอยเย็นนะครับ จะเป็นแบบนี้นะ ตัวนี้หนาดีนะฮะ ตัวนี้เป็น Dual Inverter นะฮะ เดี๋ยวผมจะลอง ยกขึ้นไปทาบนะครับ เดี๋ยวลองยกขึ้นไปทาบดูก่อนนะครับ ตรงนั้นนะครับ เพราะว่าระยะมันใกล้ใกล้มากครับ มันก็พอได้อยู่นะครับ ได้อยู่นะฮะ โอเคนะครับ ประมาณนี้ครับ ตรงนั้นต้องไว้ระยะนิดนึงนะครับ เพราะว่า ไออากาศจะ ต้องเข้านะครับ เข้าออกนะครับ งั้นตอนนี้เปลี่ยนมุมนะครับ มาติดด้านนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ได้อยู่ครับ
เหนือขึ้น
ขึ้นอีกหน่อยก็ได้ ห้องมันต่ำ
เดี๋ยวมันจะขึ้นไปแหมสองเซนน่ะ
อ๋อ
แอร์แต่ละ
ติดเพจนะครับให้เราเจาะรูกลางก่อนนะครับ พอเรายึดน็อตไปตัวหนึ่งเดี๋ยวก็ ค่อยหาระดับนะครับ รุ่นนี้จะแกะตรงนี้นะครับ นี่ฮะ จะต่อ ไฟนะครับ ตรงนี้นะครับอยู่ด้านล่างนะ ตัวนี้ก็คือสายเมนนะฮะ สายเมนไฟเข้าเป็นสีเทาเนี่ยนะครับ ก็มีลายนิวตันแล้วก็กราวนะครับ เดินรางเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้จะสังเกตเห็น ดูนะครับ ดูด้านนี้นะครับจะเอียงๆนะครับด้านนี้จะแคบๆนะครับ จะเอียงมาทางนี้นะครับ แต่ก็คือ ตัวนี้นะครับได้นะครับแต่ฝ้ามันไม่ได้นะครับ ก็อาจจะหลอกตานะครับ ฝ้าเขาติดเอียงนะครับเนี่ยฮะ แต่ตัวนี้ได้ระดับน้ำนะครับ ตรงนี้นะครับส่วนตรงเจาะรูนี่นะครับ ให้ชิดด้านล่างนะครับ อันนี้จะเป็น นี่ครับ เราจะมาต่อสายนะครับ อันนี้จะไปต่อสายไปคอยเย็นนะครับ นี่จะเป็นฝาปิด ตรงนี้จะเป็น L N แล้วก็ C นะครับ ตรงนี้นะครับ L นะครับ L N แล้วก็ C นะ นี่จะวัดระยะสายนะ สองเมตรนะครับ ตรงข้างล่างอีก ประมาณ เมตรห้าสิบนะครับเผื่อไว้นะ เป็นสามเมตรห้าสิบ ตอนนี้ต้องใช้สายแบบประหยัดนะครับเพราะว่า สายไฟราคาแพงนะครับ ต้องใช้ให้พอดีนะครับตัดทิ้งไม่ไหวนะครับ ตอนนี้สายไฟขึ้นราคา สามเมตรครึ่งเผื่อไว้แล้วนะครับ ตอนนี้จะมีสายไฟแล้วก็จะมี สาย คำสั่งนะครับก็ต้องเดินไปสามเส้นนะครับวันนี้ไม่มีระบบกราวนะครับ สายไฟก็ใช้เป็นสาย เนี่ยครับสายทั่วไปนะครับมีขายทั่วไปนะครับ เป็นสาย วี เอ เอฟ นะครับสายไฟทั่วไปนะครับ แล้วท่านถามว่ามีสายมีขายที่ไหนนะครับก็มีขาย ร้านไฟฟ้าทั่วไปเลยนะครับ ตัวนี้เป็นสายเดี่ยวนะครับ วันนี้ท่อน้ำทิ้งจะออกด้านนี้นะครับ ออกด้านนี้นะครับ ก็นอทำทิ้งอยู่ ถูกด้านพอดีนะครับ
ทิ้ง
เขาอัดอากาศมานะครับอัดก๊าซมานะครับ โอเค มาด้านนอกครับ อุดดินน้ำมันด้วยนะ ครับตรงนี้จะเป็นสายอยู่สามเส้นนะครับ มีลายนะครับมี นิวตันนะครับ ตรงนี้นะครับเราใช้ประแจท็อกนะครับ ขันนะครับแบบนี้นะครับ มันจะลั่นนะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนเราจะใช้ประแจเลื่อนประแจปากตายอะไรก็ได้หมดนะครับแต่ว่า เวลาขันอย่าแรงเกินไปหรือว่าจะเบาเกินไปนะครับต้องมี ขันบ่อยก็จะไม่มีปัญหานะ แล้วก็จะแวกไว้ประมาณสักสามสิบนาที ตอนนี้ก็จะไป ต่อระบบไฟข้างในนะครับ ช่วงที่กำลังแวคคัมนะครับกำลังรอนะ วันนี้จะต่อเบรกเกอร์ให้ดูนะครับ ก็คือแบบนี้นะครับ ก็คือ วันนี้บ้านคุณลูกค้าไม่มีตู้โหลดนะครับ ก็ใช้เป็นคัทเอาท์ผมก็ต้องทำเป็น เบรกเกอร์แยกมาให้นะครับ ก็ตัวนี้นะครับ มันผมไปเจอบ่อยนะครับ เดี๋ยว แกะให้ดู ก่อนนะครับ ผมเจอบ่อยนะครับ บางบางทีไปเจอช่างแอร์ แบบอยากจะประหยัดสายนะครับ เอาสายมาเส้นเดียวเลยนะครับ แล้วก็มาต่อตรงนี้นะครับ เข้าออกนะครับ มันสายมาคู่เดียวนะครับ มาตัดเพียงเส้นเดียวนะครับ เหมือนสวิตช์เลยนะครับ ปรากฏว่าเวลาผมไปล้างแอร์นะครับ ไฟมันดูดนะครับ มันไม่ได้ตัดสองเส้นนะครับ ก็ผมก็งงๆผมไปดูแล้วไงเปิดมาดูปุ๊บ ใส่เบรกเกอร์มันมีสองสอง มีสอง เส้นนะครับ ก็คือมี line กับ neutral นะครับ บางทีเอามาเข้าเส้นเดียวนะครับ ไม่รู้ว่า line หรือ neutral บางทีถ้าไปตัด neutral นะครับ ไฟ ไฟไลน์มันก็ยังวิ่งอยู่นะครับ ก็เลยดูดนะครับ ดูดเรานะครับ เวลาไปล้างแอร์นะครับ เราลงเบรกเกอร์แล้วก็ยังดูดอยู่นะครับ บางที ช่างลักไก่นะครับ อยากประหยัดสายนะครับ ไม่ยอมใส่สองเส้นนะครับ ก็ตอนนี้ก็ ต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปจ้ำไฟข้างบนนะครับ ครับตอนนี้ก็แวะข้ามมา สามสิบนาทีแล้วนะครับ วันนี้ฝนตกด้วยนะ <laughs> ฝนตกในวันปีใหม่นะครับ วันนี้สิบสามเมษายน ปิดแล้วนะครับ ปิดวาล์วปิด ปั๊มนะ สิบสามเมษาก็ยังไม่ได้หยุดนะครับ รั่วไม่รั่ว ไม่รั่วนะครับ ไม่รั่วก็เปิดแล้ว นี่เอา มั่นใจไม่รั่วนะครับ เปิดนะครับ เปิดก็ถอดสายครับ อ้าวเปิดเครื่องได้
เอาเอามานั่ง มอมแมมเกินไป
ครับตอนนี้ก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เปิดเปิดแล้วนะครับ วันนี้ อากาศเย็นนะครับเปิดไว้สิบแปดไว้เลยครับเพราะว่ากลัวเครื่องไม่ทำงานนะ ก็งานติดตั้งก็ประมาณนี้นะครับวันนี้เป็น ใช้คัตเอาท์นะครับก็ต้องติด เบรกเกอร์เพิ่มนะครับ วันนี้เป็นแอร์ LG ครับเป็น Dual Inverter นะครับเป็นเบอร์ห้า ธรรมดานะครับไม่มีดาวนะครับตัวนี้เป็นโมเดล เก่านะครับแต่เป็นปีใหม่อยู่นะครับเป็นเครื่อง ปีใหม่นะครับแต่ว่าเป็นโมเดลเก่านะครับเป็น ลักษณะเป็น ยังเป็น โมเดลเดิมๆอยู่นะครับ ก็ตัวนี้ก็ใช้ดีนะครับก็ผมเองก็ เคย ตัวนี้นะครับเป็น ด้านนอกก็เงียบดีนะครับ งานติดตั้งวันนี้เป็นประมาณนี้นะครับ สายด้านนอกจะดูสั้นนะครับแต่มันไปยาวด้านในนะครับ ก็เงียบดีนะครับ ครับตอนนี้ด้านในเย็นแล้วนะครับ คลิปวันนี้ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ